มาเด้อ มาขัวหอย อันขัวหอยกับหอยบักหินแห่ทุกคน ได้อยู่ได้ มีอยู่ อยู่นะ มานอยู่ได้ เออ หลายๆ นี่นะ นะ หน่วยใหญ่ โอ๊ย ใส่กูเป็นฮ้อนเด้ ลมบ่เข้า เอ้ย นะ มานอยู่ กระแท่นก็สบายอยู่ คันบ่มีหมากหินแห่ FC เพิ่นว่านาตาลีไปหาขัวหอยให้เบิ่งนี่ก็เลยมาเด้อทุกคน นี่นะ หน่วยใหญ่ โอ้ย มันเข้าแต่ก่อนพวกนั้นเนี่ย มาน มาน มาคุก ถืกหม่องถืกบ่อน โอ้ย นี่นะนี่ บ่แม่นว่าหมากขี้หินเด้อทุกคน หอยเด้ เบิ่งนี่ ไม่ใช่เบิ่งไม้ บ่แม่นหมากขี้หินเด้อ สิว่าเก็บหมากขี้หินไม่ใช่เด้อ บ่แม่นเด้อ มันอยู่ปนกับหมากหินหั่นนะเฮ้ย หมากหิน หมากหินแห่ คันแม่นบ่มีหิน ป๊าดโธ่ ซ้ำสิสับคัก ซ้ำสิขัวคัก รวยๆ เลยนี่ นี่เด้ นี่ หอยนี่ นี่ให้เบิ่งนี่ นี่เด้นี่ ก็หอยเลยนะนี่ บาดนี้หอยมันก็บ่ลงเลิกเลยทุกคน มันคาหมากหินเด้ มันก็ลงเลิกบ่ได้ นี่แม่นเบิดนี่ บ่สบาย นะหอยนั่นนี่ พัดแต่เกิดได้ใจมา หอยสะบันลายทุกคน <coughs> เพราะว่ามันคาหมากหินแห่นะ มันลงบ่ได้เด้ นี่นะหอยนี่ทุกคน นางบ่ได้ตั๋วเด้นะนี่ เพอเวอร์อยู่ หน่วยใหญ่ก็มี หน่วยน้อยก็มี เอาแต่หม่องเก่า แม่นบ่ คือเอาแต่หม่องเก่าที่นาตาลีพุ้นนะ <coughs> แม่น FC ดอกบอกว่านาตาลีไปขัวหอยให้เบิ่งนี่ ก็เลยมาตามเพิ่นบอกเด้อ นางก็คิดง้ออยู่ จักสิไปขัวทางใดวะ เพิ่นเลยมาคิดพ้ออยู่นี่ ก็เลยพามานี่ ก็หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ปนกันเนาะ นี่นะแม่นเบิดหอยนี่ แต่ว่าเฮาเอากล้องมันอยู่ไกล เฮาเลยบ่ได้ให้เบิ่งใกล้หั้นนะ ถ้าว่าอยู่ใกล้ก็สิเห็นอยู่ดอก นี่นะแม่นเบิดนี่ อันนี้หอยยังไงนะ โอ้ ตัวนี้ อันนี้นั่นไปแล้ว อันนี้นะ บ่เห็นหุ่งนะ มันแดด ยังน้อ ผมมาปักนี่น้อ ถ้าแม่นบ่มา อันบ่มีหมากหิน เฮาก็จั่วจั่วเฮาควยนะ ถ้าหมากหินมาย่านซับหอยแน่หั้นนะ พี่แม่นเบิดนี่ทุกคนนี่ หอยนะ เฮาบ่ได้ตั๋วเด้นะ หอยอีหลีนะนี่ นี่ ย่านเพิ่นบ่เชื่อ บ่คือเก็บเอาเก็บเอาแท้เนาะหั้นนะ อยู่แต่บ่อนเก่าหั้นนะ หอย หน่วยใหญ่หน่วยน้อยปนกัน บ้านนอกบ้านนาทุกคนเอ้ย หาใช้ก็ได้ บัดถืกบัดได้นะ เสียมสับลงกา ถืกแต่หอย คนเสียงเขาเจ้าอันพันมันนะทุกคน เขาจะเอาเครื่องปั่นมัน คือว่าแดดที่ได้บัดนี้หอยอันนี้ก็มีได้นะ หอยกับกี้ หอยกับกรี หัวอันแม่กลางม้อยกลางมองไว้ย่านนั้น ป๊าด หน่วยนี้แฮงใหญ่ หากินแบบบ้านนอกบ้านนาทุกคน บัดนี้อยู่ป่า อยู่ห้วย อยู่ผา อยู่ห้วย อยู่ฮ่อง อยู่หนอง เออ มีเป็นบ่อนนะทุกคน มีเป็นบ่อนนะ มีแต่บ่อนเดียวนี่ได เออ ทางนี้บ่อยากมี ขุดแต่หม่องเก่าเด้อทุกคน จักเบิดแน่แล้วบัดนี้นั้น เฮาเอาเบิดทางใดนี่เนาะ ตัวลงมาใหม่ๆ ได้ปุบปับปุบปับ ทางหลังนี่ก็ปลาขอนนะ จักมื้อจะมาสอนเนาะ ทุกคน อยากเบิดละหอยก็ได้ โอ้ ตายหอยกี้ตัวนี้ ตาย เห็นแต่กาบมัน จักเบิดแล้ว โอ้ย ให้เบิ่งก่อน มานอยู่ทุกคนนี่ดิ ให้ถ้วยหนึ่ง ไป เห็นบ่ หน้าตาลีละเดมเห็นมันแดดส่อง แดดก็แดด แดด แดดเท่แดดว่า แต่มีได้ทุกคนได้แต่มีได้ โอ้ หอยกี้มันตายเบิดทุกคนนี่นะ แม่นบ่ ตาย ตายบ่ โอ้ ยัง ยัง ยังอยู่ เสียงปลาดีเด้อ เบิดแล้วบัดนี้ทุกคน มีแต่หมองเดียวนี่ได้ ว่างนี่ก็บ่มีว่างนี่นะ โอ้ยมีอยู่นี่นะ โอ้ย ครับแล้ว เลือดแตกเลือดแตน โอ้ยสับเบิดทุกคน ยับมาเถอะนะ นี่นะมีอยู่ให้มีอยู่วันนี้นะมีอยู่ โอ้ย มีอยู่ในหน่วยใหญ่อยู่นี่นะ นี่ ก็บ่คืออยู่บนนั้นเนาะลาย บนเก่าเฮาลงนะ อ้ายซับเป็นทุกคนว้ายซับอีกแล้ว วืกบ่นี่นะ ซับไปเลยกว่านี้ วืกไปแล้ว ก็เสียดาย ก็ได้อยู่เลิกอยู่ตื้นก็ได้ มันค่ามากี่ในทุกคนมันลงลึกก็ได้ นี่นะ นี่มันอยู่แถวนี้นะ เดือน4เดือน5นะยันตายแล้วมันแห้งแล้ง กำหนึ่งเฮ้ยทุกคน อันนี้ก็แม่นี่นี่ ตัวแรกว่าบ่มีนี่ล่ะมีไร ว้ายซับไปเลยนี่ มีแต่ซับกับซับ เฮาบ่ได้ครัวขุดจุดจวด ห้ามมากิน ไปแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณหลายๆ ได้พอถ้วยหนึ่งทุกคนนี่เด้ บ่ทันหัวแคนกล้องก็ได้ เอาไว้กินอีกเทื่อหน้าเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ สุผู้สุคนทุกหม่องทุกบ่อน ที่ติดตามที่เบิ่งที่ชมนางขัวหอยมื้อนี้จนจบ ก็อย่าลืมกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางนี่เด้อ สุผู้สุคน พามาขัวหอยมื้อนี้ ก็ได้ถ้วยหนึ่ง